เอียงดูนะเอียง เอาดูสิ C อยู่ด้านบน
ค่ะ
ท่อนล่างเห็นไหมตัว L ตึงตรงเห็นไหม
อ่าฮะอ๋
ท่อนเนี้ยเห็นไหมคุณเห็นไหมมันไม่โค้งไปทั้งหมดไง
อ
เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้เข้าไปข้างบน
ช่วงกระดูกตั้งแต่
ช่วงนี้แหละ2 3 4 L ประมาณ3
กระดูก L ลงมา
4 5เนี่ยเขามีปัญหาอยู่
อ่าค่ะ แข็งเลย
มันแข็งตึงอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องยกเท้านะ เห็นไหมเนี่ย
อือฮึค่ะ
นี่ยิ่งยิ่งแล้วเลยเหมือนเส้นตรงเลยไหม
ค่ะอาจารย์
เห็นไหม
ใช่ค่ะใช่
ปกติมันควรจะโค้งไปทั้งหมดไงลูก
ค่ะ
นี่เขาเหมือนเส้นตรงเห็นไหมเนี่ยไปอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ เห็นไหมยึดอยู่
แสดงว่าด้านนี้ตึงกว่าทำให้ปวด
ใช่ใช่ถูกต้องแต่มันตึงจากอะไรหนึ่งกล้ามเนื้อก็ได้ตึงไหมตรงนี้
ตึง
กล้ามเนื้อ QL ตัวนี้เขาตึงอยู่มันก็เลยลังไม่ไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ และถ้าเป็นอย่างนี้นานๆกระดูกเขาจะยึดตัว ทำให้แข็งทำให้เกิดปัญหาปวดหลังได้
อ๋อ
แล้วพอเอียงอย่างนี้ตรงที่เจ็บหน้าขาดีขึ้นไหม
นี่ไหมดีขึ้นไหม
ท่านี้
ก็
มีผลไหม
มีผลไหมก็ มันก็ปวดมันปวด
เหมือนเดิมใช่ไหมคือถ้าเราเช็คหลังแล้วตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เกี่ยวกัน
ที่เราเมื่อกี้ค่ะ
แต่ถ้าเราหมุนไปหมุนมาหรือก็ไม่ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นน้อยลงก็อาจจะเกี่ยว เพราะเชือกมันถึงกันนะแต่นี้ก็ต้องตรวจเฉพาะขาเขาต่างหากนะอันนี้ถ้าเราปวดหลังมันไม่ใช่บิดตัวลูก
บิดยังไงอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
บิดตัวบิดไม่ขาอยู่เฉยๆได้บิดตัวมาหันหน้ามา ปวดไหม โอเค
ไม่ปวดค่ะเขา ไม่หาย
ปวดไหม
ลั่นก๊อปเลย
โอเค
นี่อาจารย์ตรงนี้
มีแต่ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เก็บไว้ก่อน <laughs> ก็ให้ดูว่าใครจะมาดู